ประตูบานนี้นะครับ ความกว้างประมาณ เก้า เมตรนะครับ สูง สองเมตรสี่สิบนะครับผมล้อก็สแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับ ตัวเนี้ย เก้า เมตรนะครับผมเวลาเราไม่เราต้องใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งล้อนะครับเห็นไหมครับอ่าจะมีทั้งหมดสามล้อนะครับสามล้ออ่าท่อเกลียวนะครับท่อเกลียวหกหุนนะครับท่อเกลียวเขามันก็กำเนิดมาจากท่อกลมเนี่ยแหละครับแต่นวัตกรรมใช้การม้วนนะครับความร้อนแล้วก็ม้วนนะครับให้มันเป็นเกลียวออกมานะครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผู้จัดการกอล์ฟนะครับกอล์ฟโฮมสแตนเลสนะครับหนึ่งหกแปดวันนี้เรามาส่งงานประตู เซนเซนเซนโอ้ย สวยนะครับ ประตูโรงงานนะครับของคุณนี่นะครับผมอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับผมวันนี้เราไปชมรายละเอียดกันว่าประตูบานนี้มีอะไรพิเศษนะครับผมอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับประตูบานนี้นะครับความกว้างประมาณเก้าเมตรนะครับสูงสองเมตรสี่สิบนะครับผม ยิ่งใหญ่เป็นประตูโรงงานนะครับมีสองบานด้วยนะครับแกไม่ได้สั่งแค่บานเดียวแกสั่งสองบานแต่ผมจะรีวิวให้ดูหนึ่งบานนะครับผมโอเคเริ่มจากกรอบนะครับตัวกรอบมันนะครับที่ท่านเห็นนะครับท่านผู้ชมเห็นนะครับกรอบนี้จะใช้เฟรมสี่คูณสองนิ้วนะครับสี่คูณสองนิ้วนะครับมีสอนโรมันสีทองนะครับแล้วก็ลายเหรียญนะครับเป็นปั๊มนะครับผมเป็นลายเหรียญปั๊มนะครับผมสีทองนะครับท่านเห็นค่าด้านล่างนะครับอ่าจะมีค่าด้านล่างค่าตรงกลางนะครับค่าตรงนี้นะครับอันนี้จะใช้สองคูณสองนิ้วนะครับสองคูณสองนิ้วนะครับให้ลดไล่ระดับลงมานะครับผมส่วนซี่นะครับซี่ข้างในนะครับสลับกับไม้นะครับไม้นี่เป็นสีวอลนัทแดงตัวซี่ก็จะเป็นท่อเกลียวนะครับท่อเกลียวหกหุนนะครับท่อเกลียวเขามันก็กำเนิดมาจากท่อกลมเนี่ยแหละครับแต่นวัตกรรมใช้การม้วนนะครับความร้อนแล้วก็ม้วนนะครับให้มันเป็นเกลียวออกมานะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นบอลร้อยนะครับบอลร้อยส่วนนี้ก็เป็นกระหนกนะครับกระหนกนี้ก็จะเป็นกระหนกแบบปั๊มนะครับปั๊มมาจากโรงงานนะครับแล้วก็ยิงนะครับเขาเรียกว่ายิงยิงทองยิงทองนะครับโดยใช้ความร้อนนะครับเป็นแบบยิงไทเทเนียมนะครับใช้ความร้อนให้มันเปลี่ยนสีนะครับก็เหมือนที่วัยรุ่นเขาใช้พวกท่อไดท่ออะไรอย่างเงี้ยครับคล้ายๆกันนะครับอันนี้ตัวก็ยิงให้มันเป็นเป็นสีทองนะครับผมมือจับนะครับสวยหรูนะครับข้างๆนี่จะเป็นลายเหรียญปั๊มเหรียญนะครับวิ่งเข้าไปตรงรอบนะครับผมมือจับทุกอย่างผมใช้ตะเกียบสามศูนย์สี่หมดนะครับผมนี่ครับหูช้างนะครับหูช้างเราก็มีเหมือนเดิมนะครับสามศูนย์สี่นะครับ นี่จะเป็นไม้บนไม้ล่างนะครับมีเหรียญนะครับกรอบเป็นสี่คูณสองนะครับล้อนะครับล้อก็สแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับตัวเนี้ยเก้าเมตรนะครับผมเวลาเราไม่เราต้องใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งล้อนะครับเห็นไหมครับ อ่ามันจะมีทั้งหมดสามล้อนะครับสามล้ออ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในเดี๋ยวดูข้างนอกก่อนนะครับผมอ่าส่วนไฮไลท์ของเรานะครับนี่แทนแทนแทนตัวสิงนะครับตัวสิงสิงนี่ก็จะแบบหืมแบบดุดันนะครับเสริมบารมีให้กับทางลูกค้านะครับคุณนี่นะครับผมก็เป็นสิงเหมือนกันอ่ามันจะเป็นเป็นแผ่นปั๊มนะครับแผ่นปั๊มซ้ายขวาคล้ายๆไอตัวเนี้ยเหมือนกันเนาะแล้วก็ไปยิงไทเทเนียมให้มันเป็นสีทองนะครับปั๊มแล้วก็มาประกบแล้วก็การเชื่อมการเชื่อมนะครับไอเชื่อมพวกไอสิงพวกอะไรพวกนี้ครับเราไม่สามารถที่มันจะเชื่อมเต็มได้นะครับผมที่อ่าผมจะอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับผมคือการเชื่อมมันเป็นแผ่นนะครับเป็นแผ่นบางเพื่อมาปั๊มประกบปุ๊บเนี่ยเราเราจะเชื่อมเราก็เชื่อมแปะแปะแปะ เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับเห็นไหมครับแปะเป็นจุดเป็นจุดส่วนความคมความอะไรนะครับของเราถ้าถ้ามันคมเราก็จะลบให้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นปั๊มมาจากโรงงานนะครับเนาะความคมเห็นไหมครับถ้าเอามือลูบมันก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคอันนี้ขอแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะครับผมว่าเป็นจะเป็นประมาณนี้นะครับไอตัวนี้นะครับไอความแข็งแรงนะครับอันนี้มันเป็นความสวยงามนะครับมันไม่มีความแข็งแรงก็ถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยครับถ้าจะเอาความแข็งแรงกับลายแบบนี้นะครับก็คือไม่ได้ถ้าอยากได้แข็งแรงก็ต้องเป็นแนวนี้ นะครับแนวนี้ มีไม้มีซี่มีอะไรประมาณนี้นะครับผมไอตัวนี้ก็เป็นความสวยงามนะครับความสวยงามประดับแบบบารมียิ่งใหญ่นะครับดูครับสวยไหมครับโอเคเดี๋ยวเราดูเสาเบรกเสาประคองแล้วผมพาไปชมข้างในนะ อ่าตัวนี้ครับเสาเบรกเดี๋ยวดูเสาเบรกก่อนก็เสาเบรกนะครับเช่นเคยนะครับก็ใช้เป็นอ่าสี่คูณสองนิ้วนะครับเท่าเท่ากับโครงมันนะครับผม อ่าโอเคอ่าดูดูครับตรงนี้มีอะไรแปลกไปก็คือมันเป็นรางคู่นั่นเองนะครับเพราะว่าประตูเก้าเมตรนะครับบานมันใหญ่นะครับเนาะเราก็ทำเสริมนะครับบานคู่เป็นรางคู่เนาะแต่ทีนี้นะครับคือทางลูกค้าเขาไม่อยากจะให้ทำเกี่ยวกับปูนพื้นของเขานะครับผมเราก็เลยใส่ล้อนะครับเราก็เลยใส่ล้อวิ่งนะครับเป็นล้อพลาสติก พี อี นะครับผมอย่างดีนะครับผมอย่างดีนะครับอันนี้มีปัญหาอะไรเรียกเราได้นะครับเรามีจำหน่ายด้วยนะครับผมท่านใดสนใจครับสามารถสั่งซื้อได้ที่เรานะครับมีปัญหามีอะไรเราเคลมเรารับประกันให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมไอ้ตัวนี้มันเป็นล้อคู่นะครับเพื่อป้องกันนะครับเพราะว่าบานมันยาวเนาะป้องกันมันล้มมันอะไรเงี้ยครับ คือไม่ล้มแน่นอนแต่ที่จริงถ้าแค่มีแค่เสาประคองมันก็ปลอดภัยแล้วนะครับผมสำหรับเราอ่ะอ่าผมอธิบายก็คือตัวนี้ก็จะใช้เป็นกล่องนะครับสองนิ้วคูณสองนิ้วนะครับระยะห่างเป็นมาตรฐานก็ห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซนสูงตรงนี้ห้าสิบเซนเราค้ำตรงนี้นะครับเพื่อความแข็งแรงทนทานนะครับผมเนี่ยส่วนล้อตัวนี้ไอ้ทุกอย่างมันก็เป็นอ่าสแตนเลสหมดนะครับสแตนเลสบูทสแตนเลสหมดแค่เป็นตัวเปลือกที่มันหมุนเฉยๆนะครับเป็นพลาสติกเป็น พี นะครับผม อ่า กันหมาลงกันหมาล่อนะ เดี๋ยวดูเสาประคองนะครับนี่คือเสาประคองของเรานะครับก็ใช้สี่คูณสองไอ้ตัวนี้จะสังเกตว่าเราไม่สามารถที่จะเอาติดลงมากับพื้นได้เพราะอะไรอ่าเพราะว่าเรามีอ่ารางคู่นะครับ อ่าดูนะครับ ตัวเนี้ยที่เราเอาไว้ค้ำประตูนะครับเห็นไหมครับมันจะมาติดกันนะครับเราเลยไม่สามารถที่จะทำได้นะครับแต่ว่าความแข็งแรงทนทานปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่มีไม่มีล้มแน่นอนนะครับอ่าโอเคนะครับไหลนะครับนี่ขนาดแบบบานใหญ่นะครับเดี๋ยวลูกค้าเขาจะติด อ่ารีโมทภายหลังนะครับรีโมทนะครับ รีโมทก็สามสามารถติดได้ข้างในนี้นะครับข้างในนี้นะครับไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องมาติดตรงรางคู่นะครับผมเพราะว่าข้างในนี้เราก็มีหางปลาเผื่อไว้แล้วนะครับก็ไอตัวมอเตอร์รีโมทก็อยู่ตรงข้างในนี้ได้เลยสบายมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูเส้นแนวนี้ครับอ่าเห็นนะครับเห็นเส้นแนวนี้ไหมครับเราสามารถติดรีโมทได้นี่ติดรีโมทได้ตรงนี้เลยนะครับติดรีโมทได้ตรงนี้เลยมันก็ไหลได้สบายๆอ่า นี่ ก็คือมีรางหนึ่งแล้วก็ใช้เป็นล้อพลาสติกนะครับโดยที่แบบไม่ต้องไปแยกไปอะไรมันนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูอีกบานหนึ่งบานนั้นจะมีคนทำงานอยู่นะครับ <laughs> บานนี้ก็เช่นกันนะครับก็เก้าเมตรเหมือนกันครับไอแต่ละบานเขาจะเปิดเข้าหากันอย่างนี้ครับเปิดเข้าหากันอย่างนี้ บานนี้ก็เช่นกันนะครับผมก็เก้าเมตรเหมือนกันสูงสองเมตรสี่สิบนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเหมือนกันโอ้โห นี่มีดนตรีมีดนตรีด้วย ไปละไปละมีดนตรีนะครับระหว่างระหว่างเลยครับอ่าโอเคทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันแค่ประตูสองอันเนี่ยเปิดเข้าหากันอย่างนี้ในในในช่องนะครับเนาะ อ่า ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายก่อนบานนี้นะครับมันจะพิเศษอีกนิดนึงก็คืออ่าพื้นเนาะพื้นของลูกค้าคือพื้นพื้นที่เอาไว้ให้ล้อล้อคู่เนี่ยล้อด้านข้างนะครับล้อรางคู่เนี่ยวิ่งมันไม่เสมอกันนะครับเราเลยแก้ปัญหาแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูครับนี่เห็นไหมครับลูกค้าเห็นข้างล่างนี่ไหมครับนี่ครับอันนี้คือสปริงนะครับคือสปริงเห็นไหมครับล้อมันจะไม่ลอยนะครับแล้วก็มันสามารถยืดหยุ่นได้เห็นไหมครับขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เห็นไหมครับอ่ามันจะยืดหยุ่นได้เพราะว่าพื้นของลูกค้าฝั่งด้านเนี้ยมันไม่เท่ากันแต่แกไม่ให้แยกไม่ให้ทำไม่ให้ใส่รางนะครับเนาะแต่ถ้าเราได้ใส่รางมันก็จะเป็นปกติเพราะว่ารางเราจะตรงพื้นจะเป็นระดับไหนก็ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ารางเราจะตรงเราจะทำรางตรงนะครับ อันนี้เหมือนกันเป๊ะสองบานอ่าลองถ่ายไปทางนู้นดู เนี่ยมันจะปิดเข้าหากันอย่างนี้แต่มันจะอยู่คนละส่วนกันนะครับผมเหล็กเราก็กองได้เหมือนเดิมนะครับผม ปิดคลิปกันบานนี้แหละครับ <laughs> เดี๋ยวอยู่ข้างนอกเลยครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับประตูนะครับเก้าเมตรสูงสองเมตรสี่สิบนะครับบ้านคุณนี่บางใหญ่นนทบุรีนะครับผมโอ้โหสวยงามผมเห็นแล้วหรูหรามาเห่านะครับผมยังไงครับผมขอฝากนะครับร้านกอล์ฟโฮมสแตนเลสหนึ่งหกแปดนะครับรับทำงานสแตนเลสทั่วประเทศไทยนะครับงานเล็กงานใหญ่งานใกล้งานไกลนะครับเรารับหมดนะครับไปได้ทุกที่นะครับเนาะลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับติดต่อได้ครับตามเบอร์โทรนี้นะครับตาม Facebook นี้แล้วก็ตาม YouTube นี้นะครับสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับผมแล้วจะให้ผมไปเสนอราคาตีราคาที่หน้างานนะครับเราคุยกันได้นะครับเอาไม่เอาเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเนาะก็คุยราคาครับยังไงก็ขอให้โทรมาก่อนนะครับเนาะโอเคยังไงผมขอฝากร้านก๊อฟสแตนเลสไว้ด้วยครับสวัสดีครับ โย่